สามสิบมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ อ่าสองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปดค่ะ สองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปดสองหมื่นหกพันห้าร้อยนะสองหมื่นเจ็ดพันค่ะสองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับสองค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองยกค้างไว้ก่อนนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองหมื่นแปดพันค่ะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนะคะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนะคะสองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับสองค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับสามค่ะหมายเลขสามสิบสองสามสิบมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ อ่าสองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปดค่ะ สองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปดสองหมื่นหกพันห้าร้อยนะสองหมื่นเจ็ดพันค่ะสองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับสองค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองยกค้างไว้ก่อนนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองหมื่นแปดพันค่ะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนะคะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนะคะสองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับสองค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับสามค่ะหมายเลขสามสิบสองสามสิบมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ อ่าสองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปดค่ะ สองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปดสองหมื่นหกพันห้าร้อยนะสองหมื่นเจ็ดพันค่ะสองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับสองค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองยกค้างไว้ก่อนนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองหมื่นแปดพันค่ะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนะคะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนะคะสองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับสองค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับสามค่ะหมายเลขสามสิบสองสามสิบมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ อ่าสองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปดค่ะ สองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปด สองหมื่นหกพันห้าร้อยนะสองหมื่นเจ็ดพันค่ะสองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับสองค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองยกค้างไว้ก่อนนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองหมื่นแปดพันค่ะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนะคะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนะคะสองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับสองค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับสามค่ะหมายเลขสามสิบสอง สามสิบมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ อ่าสองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปดค่ะ สองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปด สองหมื่นหกพันห้าร้อยนะสองหมื่นเจ็ดพันค่ะสองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับสองค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองยกค้างไว้ก่อนนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองหมื่นแปดพันค่ะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนะคะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนะคะสองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับสองค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับสามค่ะหมายเลขสามสิบสอง สามสิบมีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ อ่าสองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปดค่ะ สองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นหกพันที่หมายเลขยี่สิบแปด สองหมื่นหกพันห้าร้อยนะสองหมื่นเจ็ดพันค่ะสองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับสองค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองยกค้างไว้ก่อนนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองหมื่นแปดพันค่ะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนะคะสองหมื่นแปดพันที่หมายเลขยี่สิบแปดนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะคะสองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนะคะสองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับหนึ่งค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับสองค่ะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยที่หมายเลขสามสิบสองนับสามค่ะหมายเลขสามสิบสอง